รู้สึกก็เหมือนจับอาหารเนี่ยมันน้อยมันเลยไม่เจิมแต่ปกติน้องๆก็จะเคยเห็นว่า พร้อมยัง หนูอะ หนูพร้อมแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาตามล่าผึ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้มีลุงวอน <laughs> มาให้ตีผึ้งค่ะ อยู่สูงนู่นเลย อันนี้ต้นมะขามใช่ไหมคะ
ต้นมะขาม มันกระโดดไม่ถึงถ้ากระโดดถึงก็คงจะไม่นั่นครับ ดูคลิปได้นะครับผมเมื่อวานนี้ตอกต้นงิ้วนะครับสูงอยู่
ตอกอีกแล้ววันนี้ เมื่อวานก็ตอกต้นงิ้ว วันนี้มา อุ้ย
รีบเก็บก่อน
เข้าไปเลย
เนี่ยครับจะหล่นหายไปเนี่ยต้องรีบเก็บ
มันเพลง
ขอเด้อ
อันนี้ต้นมะขามนะคะทุกคน อยู่สูงมากเวอร์
อยู่บนยอดครับผม
นู่นเลยยอดนู่นเลย วันนี้ได้หอบเลยนะ
มาหนูหยิบขวานก็ทอยมา แล้วก็ทอยหนู
กี่อันเหรอ
สองลูก
ยังไม่ถึงครึ่ง เพจลุงพลอยนะคะทุกคน
อันนี้มาขายลูกทอยโดยเฉพาะใช่ไหมหนู
ใช่จ้ะ
ขายลูกทอยใกล้โมง สงสัยจะแก่ ผึ้งแก่แล้วแหละ ไม่รู้น้ำยังดีหรือเปล่าลุ้นกัน ข้างบนนู่นนะครับผม ไปสี่วา นี่หลังหนึ่ง แล้วก็ต้นต่ำไว้ที่หลังนะครับ อยู่กิ่งชี้ตรงนั้นหนึ่งหลังนะ มีทั้งหมดสองหลัง เนี่ยน้องๆ2 วาครึ่ง พอตายไปปุ๊บกิ่งมันจะวัน เนี่ยต้องจุดตอนนี้เลยนะครับ จุดประคองเราไปด้วยแล้วก็ถ้าควันไปถึงผึ้งอ่ะยิ่งดีแล้วถึงไต่ไปนะครับผม อันนี้ครบตั้งแต่ไปอุทัยนะครับ ผมเอาน้ำพรมไว้ไม่งั้นมันแห้งไปหมดแล้ว ผมหญ้าสดไว้นะครับผม ควันดีนะครับ ดูจากคลิปที่ผมไปตีที่แท้งนะครับ ที่อุทัยนะครับ พอจุดควันได้นะครับ ก็เตรียมลุยครับผม เนี่ยเสื้อเนี่ยกันได้เสื้อผ้าล่มนะครับอันนี้ที่เขาแถมมอไซค์มานะ ไม่ได้ใช้ชุดหนาอะไรมากมายนะครับ เพิ่งจะโจมตีที่หัว เราจะส่วนใหญ่ กับมือเนี่ยนะครับผม แล้วก็เท้าที่ไม่ได้ใส่รองเท้า ฮึบ เดี๋ยวลุ้นกัน ขึ้นมาใหญ่มาก เป่าแรกนี่เรารู้แล้วว่าผึ้งมันสวนไหมถ้าสวนก็มาตามขาเราก่อน หรือว่าตามขากางเกงตามไอ้โม่งเนี่ยนะ อันนั้นก็จะดึงไอ้โม่งลง ผมนะครับแต่ตอนนี้ไม่ได้ดึง เพราะมันยังไม่สวดนะครับผม กิ่งมะขามก็ว่ามันผุนะครับ เขาว่ามันเปราะต้องระวังครับผม บอกกันตั้งนาน โถเออ นึกว่าขึ้นมาไล่เลยพระเจ้าค่ะ เดี๋ยว มันจะใส่เที่ยวสอง เดี๋ยวผมจะให้ดู หัวน้ำก่อน อันนี้หมายความว่าผึ้ง เที่ยวแรกเนี่ยฮะ มันไล่ถอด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 จนจะหมดแล้วนะครับ รู้สึกก็เหมือนจับอาหารเนี่ยมันน้อยมันเลยไม่เจิมแต่ปกติน้องๆก็จะเคยเห็นว่า มันชัดถาไอเจิมไปด้วยแล้วก็เชิงกระดาษเนี่ยมันจะ เป็นแผ่นลงไปด้วยใช่ไหมแต่ตอนนี้อาหารมัน ไม่ค่อยมีมันก็เลยทำแค่นี้แต่ไม่แน่นะครับ ตรงกลางเริ่มจะออกตัวหนอนเนี่ยน้องๆแบบนี้ไม่ต้องตัดไปนะครับอยู่ เดี๋ยวผมจะตัดเอาแค่น้ำนะครับ แล้วก็อันนี้ไม่เอานะครับคือปล่อยให้มันอยู่ นี่แหละครับการปล่อยผึ้งไว้นะครับอย่าเอาควันไปลมมากนะครับผมแค่โบกพอน้ำพอได้อยู่พอมีนะครับนี่นะ ไปตัดกันครับผม เกสรช่วงนี้ไม่ค่อยสวยนะครับเนี่ย แค่นี้ครับผม อันนี้หยอดใหม่อยู่นะครับอันนี้ไม่ตัด เดี๋ยวอีกสัก อีนี้ก็ถ้าเกิดมันทำก็ประมาณสักตี18 วันเนี่ยเรามาใหม่นะครับ อยู่กับสวนท้ายสวนเขานะครับไม่เป็นไรนะครับยังไงก็อยู่นะครับถ้าไม่มีใครมาลักตีนะครับ อร่อย เดี๋ยวลงแล้วก็ไปถอดทอยลงนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ น้องๆแบบนี้ไม่ต้องปัดตัดทิ้งนะครับ ปล่อยไว้มาวันหลังได้นะครับผม กบอยู่เยอะเลยนะครับ ถ้าผึ้งไม่ดุก็แน่สังเกตผมจะเอาไว้ทางห่างนะครับผมคือไม่เป็นลมควันเยอะ แต่ถ้าผึ้งดุก็เป็นเตาถ่านนะครับผม <laughs> ลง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  โอ้โหแตกอีกรอบนึงควันไปโดน เนี่ยครับผมรับน้ำหนักได้ อีก20 วันมาดูใหม่เถอะ ไม่ได้ตัดออกมันมีหน่อยเดียวรังมันอ่อนนั่น ไปครับผมขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับเดี๋ยวดูรังที่2นะครับผมสวัสดีครับผม